ก็จากปัญหาราคาพืชผักเนื้อสัตว์รวมทั้งสินค้าอื่นๆปรับราคาขึ้นกันต่อเนื่องเนี่ยนะฮะเนื่องจากหลายปัจจัยนะฮะราคาน้ำมันดีเซลปรับเพิ่มขึ้นก็ส่งผลกระทบต่อค่าขนส่งหรือจะเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับผักก็มีราคาปรับสูงขึ้นแล้วก็ปัจจัยอื่นที่ส่งผลให้ราคาสินค้าปรับราคาขึ้นกันทั้งนั้นเลยนะฮะทางภูเก็ตเองครับก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักเลยเพราะว่าต้องนำสินค้าเข้ามาในพื้นที่ต้องเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นเกาะด้วยนะครับส่งผลให้ราคาพืชผักหรือว่าสินค้าจะเป็นอื่นๆปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับผู้ค้าและประชาชนคนในภูเก็ตเนี่ยนะฮะเขาก็ต้องปรับตัวรับมือกันเพื่อรองรับปัญหาดังกล่าวแต่ว่าจริงๆแล้วก็อยากจะให้หน่วยงานภาครัฐเนี่ยเข้ามาช่วยดูแล้วก็ควบคุมอย่างเข้มงวดกันหน่อยนะฮะเพื่อให้ราคาสินค้าเป็นไปตามราคาที่กำหนดฟังเสียงสะท้อนจากพ่อค้าในตลาดสด2กันหน่อยครับ
อันนี้จังหวัดก็มาตรวจบ่อยๆนะ บอกว่าลดลงได้ไหมผมบอกว่าถ้าจะลดลงนะคุณอย่ามาให้ทางเราลดเลย คุณไปบิดที่ฟาร์มอีก ถ้าฟาร์มมันลดราคา ผมรับมาถูกผมก็ขายถูก ถ้าคุณไม่ให้ผมลดราคาที่เนี่ยมันลดไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าในเมื่อในฟาร์มมันยังขายแพงยังส่งมาให้เราแพงอ่ะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นมันต้องไปที่ต้นเหตุ ไม่ใช่ให้มาให้ที่ปลายเหตุลดราคา ถูกไหมถ้าว่าให้เราลดราคาเราก็อยู่ไม่ได้
นี่เสียงสะท้อนจากพ่อค้าแม่ค้านะฮะบอกว่าคุณต้องไปดูตั้งแต่ต้นเหตุว่าต้นทางมาเนี่ยเขาแพงแล้วเขาจะไปขายถูกได้ยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะแม่ค้าขายผักบอกว่าทางภาคใต้แล้งไม่มีน้ำนะฮะสินค้าก็ไม่พอต่อความต้องการของตลาดอย่างแตงกวาเนี่ยแพงนะฮะกำลังซื้อก็น้อยต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดส่วนความเห็นของคนที่ไปซื้อของในตลาดเพื่อไปขายต่อบอกว่าราคาสินค้าสูงขึ้นมากนะฮะมีผลกระทบเพราะว่าต้องขายราคาเดิมไม่ได้ขึ้นราคาทั้งนั้นที่ต้นทุนเนี่ยสูงขึ้นอยากฝากรัฐบาลว่าทำไมราคาสินค้าถึงแพงขึ้นมากแล้วก็อยากจะให้ลงมาช่วยเหลือทั้งผู้ค้าแล้วก็ผู้บริโภคด้วยครับ